ญ ท่านให้เสด็จลงมาสโมสรประชุมช่วยชรธาโรยสเมเทพยดาเจ้าที่อยู่ในห่วงเหวพาฝั่งน้ำและบนบกก็ไม่ได้เสมอกันยักขะคันธพนาคามใช่แต่เท่านั้นอีกทั้งยักษาคนทันและนาคราชผู้เป็นใหญ่ติทันตาสันติเกยังเทพยดาเจ้าที่มีความสุขทุกตำบลมุนิวรวัจนังอีกทั้งฤาษีมุนีนาถทุกแห่งหนทันที่ศักดิ์สิทธิ์ฤทธิรนด้วยตปะเตชาสาทโว เม ดูก่อนเทพยดาเจ้าทั้งปวงจงกระเสมสารตามลำดับสุนันตุจงเงียโสดสดับอัฏฐอันรำเริดข้าพระเจ้าขออัญเชิญ เทวดาทั้งหลายมีพระสยามเทวาธิราชพระเสือเมืองพระทรงเมืองพระหลักเมืองพระภูมิเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์บารมีแห่งครูบาอาจารย์องค์หลวงปู่ทองมาทาวโรองค์หลวงปู่บารมีธรรมแห่งองค์หลวงปู่เพ่งผู้เป็นเขาเป็นครูบาอาจารย์ขอจงเสด็จมาประทานบารมีธรรมพรแก่ฝูงข้าพระเจ้าทั้งหลายขอเชิญถึงเหล่าเทวดาผู้สิงสถิตทั่ววันแคว้นแดนภูเขา พื้นเมธนีมวลนาทีท้องนภากาศทุกแห่งหนได้โปรดเสด็จลงมาณมณฑลพระพลาพิธีณแห่งนี้ด้วยเถิด อิติปิโสภความือข้าพเจ้าสิบนิ้วยกขึ้นเหนือระหว่างคิ้วขอประนมน้อมนมัสการข้าพเจ้าขอรำลึกคุณพระบิดายี่สิบเอ็ดคุณพระมารดาสิบสองคุณพระแม่โพธิ์ศพสามสิบเก้าคุณพระพุทธเจ้าห้าสิบหกคุณพระธรรมเจ้าสามสิบแปดคุณพระสังฆเจ้าสิบสี่คุณครูประชาจารย์สามสิบคุณพระแม่ธรณียี่สิบเอ็ดพระแม่คงคาสิบสองพระเพลิงหกคุณพระพายเจ็ดคุณอากาศสิบคุณอากาศสามสิบสองคุณพิศวาสคุณปัสสาวะคุณนักดวงแก้วสามประการคุณปัญญาญาณคุณโสดาคุณทักขินาคาคุณศีลห้าคุณศีลแปดคุณศีลสิบคุณศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดคุณมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งจึงเป็นเก้าคุณนวโรกุตรธรรมเก้าเจ้าประการที่ข้าพเจ้าได้เล่าเรียนศึกษามาจงมาประสิทธิประสาทพรให้แก่ข้าพเจ้าและผู้ร่วมพิธีที่มาก็ดีไม่ได้มาก็ดีในวันนี้ขอรัตนาคุณพระอาทิตย์หกพระจันทร์สิบห้าพระอังคารแปดพระพุธสิบเจ็ดพระพฤหัสสิบเก้าคุณพระศุกร์ยี่สิบเอ็ดพระเสาร์สิบพระราหูสิบสองพระเกศเก้าท้าวเวสสุวรรณอันเลืองเดชพระนาเรศพระนารายณ์พระพิรุณโปรยปลายกระแสสินคุณพระอินทร์พระพรหมพระยายมประการท้าวเจ้าตุตโรกบาลทั้งสี่พระผู้เป็นเจ้าที่เจ้ากรุงพาลีพระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระฤาษีนารอดพระฤาษีนารายณ์ท่านทั้งหลายพระฤาษีนาวัวฤาษีตาไฟฤาษีไกรโกฏฤาษีทัศนมงคลเพชรรู้กันนักสิทธิวิทยาพระอิศวรผู้เป็นเจ้าฟ้าขอจงลงมาประสาทพรให้แก่ข้าพเจ้าผู้เข้าร่วมพิธีไหว้ครูประจำปีแห่งนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทวดาเจ้าทั้งหลายทั่วผืนพระตภีรนพ่อปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดตนจงดลบันดาลให้ด้วยสัพพสิทธิวิทยาพระครูพระพระครูเท่าพระครูพระกสอนสถาพรจงกรรมสิทธิอิติปิโสภควา ข้าพเจ้าขออาราธนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอยู่เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมข้าพเจ้าขอเชิญพระพรหมเสด็จมาอยู่บ่าเบื้องซ้ายขอเชิญพระนารายณ์เสด็จมาอยู่บ่าเบื้องขวาขอเชิญพระแม่คงคาจงเสด็จมาเป็นน้ำลายขอเชิญพระพายจงมาเป็นลมปากขอเชิญองค์พญานาคราชจงมาเป็นสร้อยสังวานขอเชิญประการจงมาเป็นดวงใจข้าพเจ้าจะทำการสิ่งใดเมื่อใดพูดใดภายใดจะได้มาเบียดเบียนบีทาไม่ได้ประมาทพลาดพลั้งเตชะคุณแต่หนหลังให้พ่อปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดตนจงดลบันดาลด้วยสัพพสิทธิวิทยาพระครูพระพระครูเท่าครูพักอักษรจงสถาพรกรรมสิทธิ์โอมครุเทวะนามามิข้าพระเจ้าขยอกรอนอัญชุรี ยินดีเคารพคำนบนับครูผู้เฒ่าแต่เก่าก่อนและปัจจุบันครูยันครูคาถาครูนะโมกขอกกาอัคระรานาคอมไทยจนจบที่ข้าพเจ้าได้เล่าเรียนมาศึกษามาขออัญเชิญครูบาอธิบายทั้งหลายนั้นจงลงมาชุมนุมกันนะในสถานที่อันเป็นมงคลณแห่งนี้สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยตถาคโตสิทธิราโภ นิรันตรังสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิกัมมังสิทธิประสิทธิเตสัพพสิทธิภวันตุเต ในลำดับต่อไปพราหมณ์จะได้อัญเชิญองค์การเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอเชิญท่านทั้งหลาย ได้ตั้งจิตตั้งใจที่จะน้อมรับเหล่าเทพเทวาที่จะเสด็จมารับเครื่องสังเวยบพีกรรมณพระพาประพิธีเครื่องบวงสรวงไหว้ครูประจำปีแห่งนี้ สาธุสักโกเทวินโท ข้าพระเจ้าขออัญเชิญท้าวสกะองค์อมรินทร์อินทราธิราชเจ้าเจ้าจอมโลกโลกาพร้อมทั้งเทวดาเจ้าทวนทุกสถานพิมานแมนแดนสวรรค์ตั้งแต่ชั้นดาวดึงส์ ถึงทั่วทั้งสิบหกห้องช่องชั้นฟ้าในแสนโกฏจักรวาลเมื่อได้สดับสารตามทิพยโสตขอจงโปรดมาร่วมอนุโมทนาสาธุการขอจงมาเป็นสักขีพยานและมาเป็นประธานในพิธีข้าพเจ้าคอนชุรีอัญเชิญท้าวพระพิฆเนศพระวิษณุกรรมเพชรรุกันปัญญาสดและไกรสอนซึ่งเป็นพิธีกรแต่เดิมมาข้าพเจ้าขออัญเชิญท่านเสด็จลงมาคุ้มครองและป้องกันสัพพยันตรายอย่าได้มากล้ำกลายในพิธีมงคลนี้นะโมอันว่า นมัสการข้าพเจ้าจะอ่านองค์การอัญเชิญเทพเจ้าทั้งหลายพระนารายณ์เป็นอธิบดีพระอิศวรผู้มีศักดาเดชเป็นจอมมงกุฎเกศไกรเลิศลาข้าพเจ้าขอพิวาทวันทนิยบูชาอันหนึ่งพระอุมาภควดีศรีเฉลิมโลกขอจงมาช่วยดับโศกให้เสื่อมหายอันหนึ่งพระเพิงพระพาย พระพรหมยมรการท้าวจตุโรกบาลทั้งสี่พระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพาเรมพระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระสุริยันจันเจ้าทั้งสิบสองพระองค์อันทรงมเหสวนข้าพระเจ้าจะขอยอกรขึ้นเนื้อเสียนต่างทูบเทียนชวาลาปรารถนาตามถวายมีข้าวตอกดอกไม้ปลายปุพาชอบคันธาอรชรบวรราชวัตรธงฉัตรธงชัยพรประสิทธิด้วยมนยฤทธิ์จงมาประสิทธิ์ให้แก่ข้าพระเจ้าและสาธุชนทั้งหลายที่อยู่ร่วมพิธีตรงนี้ก็ดีมิได้มาก็ดีดังข้าพระเจ้าจะได้อ่านองค์การ ขอเชิญเทพยดาทุกชั้นฟ้าทุกราศีเชิญทวยเทพทั้งหลายแจ้งประจักษ์ตามหลักการอันพระสยมพรหมยานพระอิศวรพระนารายณ์ท้าวสักกะเทวราชพรหมาธิราชเจ้าท่านท้าวมาตุรีท้าวมรีวราชสหัสนัยไตรตึงอัญเชิญถึงท้าวมหาพรหมท้าวกบิลพรหมและพระพรหมผู้ที่เหมาะสมกับงานพิธีนอกจากนี้ก็ยังมีเหล่าอมรินทร์อินทราสมเด็จพระอุแม่อุมาเทวีพระนางรัศมีพระนางสุรสาวดีและยังมีเทพอรชุนผู้ประกอบไปด้วยบุญญาฤทธิ์ทั้งพระอาทิตย์และพระจันทร์เชิญมา ด้วยเหล่าเทเวศขอจงมาช่วยกันในวันนี้ด้วยเถิด